สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น ครับสาย Spell Boost นะครับ ที่มีการเล่นผสมกับ Runecraft สายดินนะครับการ์ดที่ใช้ในการเล่นดินนะครับ จะมีการ์ดดิน point หนึ่ง การ์ด Witch เป็น point สองแล้วก็ point สองอีกใบก็คือ Muscle Dance แล้วก็มี Street Light กับ Norman ครับ ส่วนการ์ด key หลักในการเคลียร์บอร์ดของเราเลย Flame of Chaos แต่อันนี้เป็นของ Spell Boost ครับ ใส่เข้ามาที่จะเป็นจาก deck รอบก่อนที่ผมรีวิวไป เพิ่มเข้ามาเป็น Flame of Chaos นะครับ แต่ว่าอันนี้ Spell Boost อ่ามาดูกันที่ของสายดินก่อนนะครับ อันนี้ไว้เรียกดินนะครับ play point หนึ่งผมแนะนำให้ใส่ใบสองใบติดไปก็ดีครับช่วง play point หนึ่งจะได้มีอะไรเล่นหน่อยกรณีที่จั่วได้ ส่วน Witch อันนี้ดีเลยถ้าจั่วได้ตอนช่วง turn สองช่วง turn สองเราจะไม่ blank แน่นอนครับ เพราะว่า play point สองของเรามีแค่นี้กับ Dance ซึ่งถ้าจั่วได้ Witch เราจะได้หม้อหม้อมาเล่นหนึ่งเผื่อเผื่อช่วงที่ point สามเราจะเล่นโคเพิร์ทำไม่ได้ในกรณีที่เราไม่มี เราก็จะลงหม้อไปแล้วก็กด play point หนึ่งเพิ่มมาครับใช้มีการ์ดบนมือเพิ่มมากขึ้น การ combo ของ Runecraft สายดินนะครับ ก็จะมีดินอันนี้เป็นหลักใช่ไหมครับ ในการเรียก แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ combo กับมันเนี่ย จะมี Dance นะครับไอ้การ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อจบ turn ที่หลังใช้งานมันจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วนี่เลยเทคที่บอกว่า Earth Life สิบผมจะได้พลังโจมตีแล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นสองเท่าทุกตัวครับมันบนบอร์ดมันบนบอร์ดของเรานะครับ อ่า ต่อไปจะเป็น Slate Light อันนี้มีเทคบอกว่าได้ดินสี่ดิวเลือดเราสี่แล้วก็ใช้จ่าย Earth Life สามกินดินเราสามเพื่อทำ damage ทั้งบอร์ดอีกฝ่ายสี่ครับ กับอีกใบหนึ่งใบสุดท้าย Norman อันนี้เป็นอะไรแค่หนึ่งแต่ว่าเราเลือกได้สามฟังก์ชันเตะ golem ที่มี barrier ก็ได้จั่วสามหรือว่าใช้เพื่อได้เลือดเราสี่อ๋อผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือต้องไป point ห้าเรา ผมแนะนำให้ถ้าเกิดว่าบนมือเรามีแอนกับน้องบิสกิตนะให้ลงบิสกิตไป เพราะว่าในกรณีที่เราเคลียร์บอร์ดได้น้องมี value สูงกว่าครับ เพราะว่าเราจะได้ไอเนี้ยมาทุก turn เรา มันทำให้ Spell Boost เล่นง่ายมากขึ้น แต่ว่าในกรณีที่เคลียร์ไม่ไหว ผมแนะนำให้เล่นแอนครับ แอนมี value ในการเคลียร์มากกว่า แล้วก็ Spell Boost การ์ดบนมือได้หนักกว่าครับ ว่าถ้าระยะยาวเน้นไอ้ดีกว่าการ์ดที่ผมบอกว่าสายนี้มันเก่งยังเก่งก็เพราะว่ามันมีการ์ดล้างบอร์ดอย่างไว้นี้ครับ ผมใส่เข้ามา มันสามารถเคลียร์แอนอีกฝ่ายได้ แล้วก็พวกเรียกว่าอะไรนะ เอมิเลียของอีกฝ่ายอะครับ พวกของซอสอะครับ ว่ามันจะอยู่ มันจะอยู่ขอบสุดเลยใช่ไหมครับ มันปิดครับ ก็คือไอ้พวกตัวแบบนี้จะตายก่อนครับกรณีที่เราเคลียร์ไม่ไหว เพราะว่าเมื่อก่อนเราใส่แค่วิลเลียมใช่ไหมครับ แล้ววิลเลียมเนี่ย value cost มันจ่ายตั้งหก เราจะลงการ์ดใหญ่ไม่ได้ ถ้าการที่เราใช้ Flame of Chaos เนี่ยเราสามารถลงโค้งได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกมจริงว่า ถ้าปิดก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือครับ ชัดนะครับ ต้นเกม ให้แนะนำ
Why limit yourself to one dimension?
ว่ารีมือก่อนนะครับ
It's a game.
อ่า ผมแนะนำให้มีเบสกิตหรือแอนนะครับ
Enjoy yourself.
ในมือแรกจะดีมากครับ เพราะช่วงไปพอยห้าเราจะสวนอีกฝ่ายได้
Care to hear the good word?
อ่า ถ้ามือแบบนี้ผมว่าข้ามก่อนครับ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ การ์ดเรา play point หนัก
Now,
มือหนักเกินไป ครับ
let us pray.
เดินต่อไปถ้าจั่วได้การ์ดอื่นก็เล่นการ์ดอื่นครับถ้าไม่ได้แบบนี้ผมให้แนะนำให้ใช้ Homework Time ไปเลยครับ
This homework's too hard.
เพิ่มการ์ดบนมือครับ จะได้มีตัวเล่นมากขึ้น การ์ดบนมือปกติ
Fate howls like a tempest.
ของถ้าเกิดว่าเป็น พวก spell boost มันจะมือแปดแล้วก็ turn turn ต่อไปมันจะมือเก้าพอดีครับ ช่วง turn ห้านะ แต่ว่าแบบ turn สองเราไม่ได้เล่นการ์ดครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ มันจะไม่มีการทางที่มือล้นนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ใช้ Homework Time สองใบ อ่า turn หนึ่งไปร้อยห้านะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีบอร์ดอันนี้ลงบิกิตไปเลยครับคุ้ม
Tear this world of yours down!
แต่มันจะคุ้มกว่านี้ถ้าอีกฝ่ายเขามีมอนให้เราตี เราจะได้ spell boost หมด ครับ เพราะว่าการ์ดบนมือ
Foiled again,
เรามี
but not for good.
ตอนนี้ผมว่าบอร์ดเราก็แน่นแล้วครับ แต่ว่าอีกฝ่ายใช้ Thunder ครับ ยิงบอลเราได้หมดครับ เพราะว่าพวกบิ กิตมัน
Care to hear the good word?
เล่นหนึ่งมันตายอยู่แล้วแล้วกับได้ฟรี แต่ว่าเราได้บิกิตมา อันนี้ก็ยังไม่คุ้มครับ เพราะว่าตีลดตีลดค่า spell boost ไม่ได้เลย
This homework's too hard.
มันไม่มีมอนที่เรา trade ผมทำอะไรไม่ได้ ผมก็เล่นเล่นดินไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเรายังมี play point เหลือแนะนำให้กดดินเล่นเลยนะครับ ถ้าแบบว่า play point เหลือสักหนึ่งเนี่ยก็กด
There's no salvation for me or anyone.
ดินเพิ่มไม่ได้ครับเผื่อว่าอนาคตเราจะได้ใช้จริงๆ
Repent.
เขาลงอันเบิร์ดมาละ โคตรสวย
Leave me alone.
ผมไม่ค่อยชอบเลยอันเบิร์ด ถ้ามือไม่มีโอลิน
Coming through! Coming
โอ้โห มือล้นอีกรี trade นะครับ spell boost ได้ลงคู่องมา
To the edge of what's known.
ไอ
Get lost.
อันนี้มีเบิร์ดมันเลือดหกถ้าผมโวคู่องค์แล้วก็เอาคู่องค์ตีน่าจะไหวครับ
Transcending time!
ผมโวก่อน
Crawl like the vermin you are.
เขาตีครับ มันหกพอดี
My burden to bear.
แล้วก็เอาตัวเล็ก trade ไป ต้อง trade หมดนะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันเหลือแล้วอีกฝ่ายเขาลงตัวอื่นมาโอ้แต่การที่ลงจอบผมว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับ
Into the night.
ถ้าเกิดเขาลงช่วงที่เป็น point หกเราจะได้เป็นคนลงบอร์ดมาก่อนนะครับ
Tear this
เพราะว่าแบบบอร์ดล้างคู่ครับ เราจะได้ตั้งบอร์ดสวนเขาครับ อันนี้ผมไม่อยากลงคู่องครับ ผมว่ามันไม่คุ้ม ผมลงบิกิตดีกว่า โอ้เขา
Get you next time.
Thunder อีกละ
Are you sure?
อันนี้เขาตั้งบอร์ดสวนเราเฉยเลย เอาจริงเขาใส่ Thunder นี่ก็คุ้มอยู่นะแบบผมลงมาแล้วก็โดนเคลียร์หมดเลย ผมใช้ Flame of Chaos ก่อนครับ แต่ว่าที่เหลือต้องเก็บนะ
Jeez.
เพราะว่ามันจะมีเอเธอร์อยู่ ถ้าผมไม่เก็บเนี่ย
The spark of knowledge.
ผมซวย อันนี้ผมเพิ่มดินไปก่อน เพราะผมเห็นว่ามันบวกไปมันจะเก้าแล้วมีโอกาสที่ผม
From the heavens, I alight.
จะได้เล่นแดน ตอนเด็ด เกม
Evil doesn't stand a chance against me. Brace yourself.
นี่เขาลงเอเธอร์มาจริง
The hands of heaven are eternal.
ตุ้มเขากดวูด้วยเขากะตั้งบอร์ดโหดสุดๆโอ้ยเทคเคสเขาได้ใช้แต่ว่าแบบมอนผมไม่มีผมรอดตัวไปนะ นี่ผมลงวิลเลียมไปก่อนนะระเบิดบอร์ดเขา
You're a tough nut to crack.
ตุ้มเท่ากับเขาเสียเม็ดโอฟรีคุ้มจัดแล้วผมกดเพย์พอยต์เลยเอ้ยแล้วผมกด
From the heavens, I alight.
เม็ดดินเลยเพิ่มดิน
Me? Are you sure?
เขาอวยอีกรอบนึงโอ้โห
Behold divinity. The hands of heaven are eternal.
เขาตีวิลเลียมผมตาย
My language.
นี่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าแบบตอนนี้ผมเช็คแล้ว ว่ามันสามารถตายได้ไหม
The spark of knowledge.
เฟรมออฟคีออสเรา damage เท่าไหร่ นี่ผมเช็คแล้วครับ มันถึงพอ ดีแล้วเขาก็จะหมดบอร์ดครับ กดดิน
There's no salvation for me or anyone.
นี่เขาลงเอาเบิร์ดใหม่ แล้วโอ้ไม่ชอบเลย
Here's the booster.
ผมก็งงนะเล่นจนเกินครึ่ง deck แล้วแต่ว่าแบบ ไอไอโอดินยังไม่ขึ้นมือเลยที
I walk the fivefold path.
อันนี้ลงโค้งไปเลย
Out of my way.
เพราะว่าใกล้ถึงแล้ว แต่ผมไม่ใช้เวทโวนะเพราะว่าปิดเขาไม่ได้ ผมมูเป็นไอเม็ดโวธรรมดาพอ
My burden to bear.
เพราะว่าถ้า turn ต่อไปคุณเห็นไหมครับว่าโค้งกับเพย์พอยต์สิบการที่โค้งเพย์พอยต์สิบมันจะลดค่าไล่การ์ดบนมือห้าครับเท่ากับว่า
Into the night.
turn ต่อไปผมสามารถเล่น combo ไอ Demonic Claw สองใบกับคู่องค์แล้วก็ Dimension Climb ได้ครับ โอ้โหแต่ว่า มันก็ยากอยู่นะมอนอีกฝ่ายไม่ถึงแต่ว่าถ้าใช้ Dimension Climb วัดนี่มันก็น่าจะได้ อันนี้ผมตีไปก่อนตีเล่นไปก่อน ก็ลง ไปเลย
I walk the fivefold path.
อยากให้มีเพย์พอยต์อีกสักหนึ่งเหมือนกัน นะผมจะกดดินเป็นเก้า
Out of my way.
ถ้า turn หน้าผมรีได้แดนก็เท่ากับอีกฝ่ายเคลียร์ไม่หมดครับเพราะว่ามันจะถึงสามสิบสองครับ
The clouds won't know what hit 'em.
อ่านี่ผมลงวิลเลียมได้แบบนี้น่าจะเอ็นละ
Fly free!
ดูนะครับว่าผมกดแดนไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
Crawl like the vermin you are.
หลังผมผ่าน turn นี้ ตู้มสามสิบสองครับแล้วก็พวกตัวอื่นก็เลือดสิบกว่า
Well, I tried.
เขาใช้จอกไปสองแล้วด้วยครับมันยากแล้วครับเขาต้องมีจอยไปหนึ่งบนมือ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการที่ผมมาไกด์ Runecraft สาย spell ที่มีการผสมดินเล่นนะครับ อ่าถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับคลาสไหนสายอะไรอีกก็บอกได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำมากๆเลย